ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์นะครับก็จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนั่นเองวันนี้นะครับวันที่เราพบกันนะครับก็จะตรงกับ วันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับวันที่30กันยายนเป็นวันพุธนะครับพุธที่30กันยายนพ.ศ. 2563นั่นเอง ก็พี่ต่ายก็จะมีปล่อยรถอยู่ทั้งหมด1คันนะครับ ร้อน <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเรานั่นเดินไปดูไปเลยดีกว่าครับก็จะมีปล่อย1คันนะครับเป็นลูกค้าที่ติดตามพี่ต่ายทางช่องนั่นเองก็ เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูนะครับแต่ว่า ก็ต้องขอโทษจริงๆอันดับแรกเลยนะครับตอนที่พี่ต่ายลงคลิปไปเนี่ยก็ FC นะครับทุกท่านก็ ถามราคาถามอะไรมาเงี้ยตอบช้านิดนึงครับตอบช้านิดนึงช่วงนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับก็จะพยายามไล่ตอบให้ครบทุกคนก็บางคนเดี๋ยวจะน้อยเนื้อต่ำใจเฮ้ยพี่ต่ายทำไมไม่ตอบเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใจเย็นนิดนึงบางทีข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะพยายามไล่ตอบให้ครบเราไปดูรถเราก่อนดีกว่านะครับว่าเป็นรุ่นไหนไป นี่ก็จะเป็นเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายต้องคันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้เช็ดเดี๋ยวพี่ต่ายต้องเช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งอันนี้เดี๋ยวขอไปกลับรถก่อนนะ หรือว่าไม่ต้องกลับถ่ายอย่างนี้เลยเนาะ แป๊บหนึ่งขอฉีกสติกเกอร์แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะ เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่ รุ่นที่เราเห็นตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวพี่ต่ายเฉลยก่อนเลยละกันเจ้าตัวที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด S นั่นเองราคาเงินสดคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 693,000 บาท ก็ถ้าพูดตรงๆนะครับเขาจะมีตัวไอเทมอัปเกรดมาให้เพื่อชนกับเจ้าตัว X Series โดยเฉพาะ นี่ อ่ะน้องเขาไปทำอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับพี่ไต่ <laughs> ช่วงนี้เนี่ยเวลาคือพี่ต่ายจะอธิบายยังไงดีคือ บางทีวันหนึ่งถ่าย2คลิปลง2คลิปอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้พละกำลังเยอะและช่วงนี้ ปลายเดือนนะครับงานก็จะรัดตัวมากๆเพราะฉะนั้น ถ้าถ่ายคลิปแล้วอาจจะ ดูไม่ฮาเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยเพราะว่าในใจนี้เหนื่อยเหนื่อย <laughs> จะเหนื่อยไปไหนอ้าวขายดีก็บ่นขายไม่ดีก็บ่นโอ้ยชีวิตคนมาดูกันคือตัวเนี้ยเขาแต่งมาบอกเลยนะครับว่า ไม่แพ้เจ้าตัว X Series แน่นอนแล้วก็ X Series นะครับถ้ามาแต่งแบบนี้ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งแน่นอนโดยเจ้าตัว 1.9 Cab 4 1.9 เกรด S คันนี้นะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินมีให้เลือก2สีสีขาวสีดำนะครับไม่โทษทีสีดำไม่มีนะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติมีมาให้เลือกแล้วส่วนรถมาตอนไหนพี่ต่ายจะรีบจัดให้ แบบนี้เลย X Series ก็ X Series มาเจอกระจังหน้าสีเทาของเราแล้วจะสะดุดไปไหนล่ะจ๊ะ <laughs> เฮ้ย กระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะครับ2ชั้นไฟหน้าของเจ้าตัวเกรด S นะครับก็ต้องบอกว่าสวยหรูหราไปอีกแบบโดยเฉพาะเอามาใส่กับเจ้าตัวสีบรอนซ์เงินเนี่ยไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector หรือว่าเป็นเจ้าตัวไฟตาเพชรนั่นเอง ไฟเลี้ยวนะครับย้ายออกมาไว้ ด้านข้างนะครับด้านล่างต่างหากเลยไม่ได้อยู่ในโคมไฟเดียวกันนะครับข้อดีของการจัดตำแหน่งไฟเลี้ยวแบบนี้ก็คือจะไม่มีแสงสว่างอันอื่นมารบกวนรัศมีของเขาทำให้เราเห็นเขาเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว Z คันนี้ไอ้เจ้าตัว S คันนี้นะครับก็จะมีถุงลมนิรภัยและก็เบรก ABS นั่นเอง น้องเขาไปทำอะไรมาคันนี้ก็จะมีการจัดทรงนะครับหน้า2หลัง3พี่ต่ายลองขับดูแล้วก็ต้องบอกว่านิ่มมากๆถามว่ามากไหมก็ไม่เท่าเดิม <laughs> แต่ก็ไม่กระด้างนะครับบอกเลยนิ่มนิ่มนิ่มครับก็จัดทรงตัวนี้กำลังสวยนะครับหน้า2หลัง3กำลังพอดีอ่ะโดยแม็กก็จะเป็นเจ้า RE 30เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตถอด เจ้าตัวไม้นิดนึง แบบหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนะครับใครอยากแต่งสไตล์แบบนี้นะครับก็จะเป็นแม็กขนาด18นิ้วนั่นเอง น็อตล้อสีแดงนะครับครอบคาลิปเปอร์สีแดงมีจัดมาให้เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของเบอร์ยางข้างหน้านะครับก็จะเป็น2 4 5 4 5 18นั่นเองเป็นยางลายซิ่งลายสปอร์ตนะครับ นี่ไฟเลี้ยวของเจ้าตัว S คันนี้ก็จะอยู่ด้านล่าง ตอนนี้พี่ต่ายถ่ายไปก็คิดไปเดี๋ยวทางสำนักงานใหญ่จะให้พี่ต่ายไปไลฟ์สดนะครับที่ต่างสาขา ก็ต้องบอกว่าตัวเองตอนนี้ยังจะเอาไม่รอด <laughs> ไปไลฟ์สดให้คนอื่น ตอบลูกค้าเพจตอบลูกค้าช่องตัวเองให้ทันก่อนเถอะตอนนี้นะ ในส่วนของ ด้านหน้าเมื่อกี้เขาจัดทรงโดยการใส่สตัดปรับเกลียวนะครับโหลดลงมา2นิ้วแล้วก็ไม่ได้ตัดโช้คตัดสปริงอะไรทั้งนั้นด้านหลังเนี่ยแหนบก็ไม่ได้ตัดจะใส่กล่องโหลดลงมา3นิ้วนั่นเองโดยขนาดเบอร์ยางด้านหลังนะครับก็จะเป็น275 40 18นั่นเองแม็กความกว้างหน้าแม็กของแม็กหลังนะครับจะอยู่ที่ 10.5 ส่วนด้านหน้าก็จะอยู่ที่ 9.5 นั่นเองความยื่นความล้นนะครับก็ต้องบอกว่าน้องเขามีให้พอประมาณกำลังสวยเลยนะครับ อันนี้กำลังคุยกันรู้เรื่อง นี่ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้ ก็เจ้าตัวเกรด S นะครับโดยปกติแล้วตัวมือจับเขาจะเป็นสีดำแต่ว่าพี่ต่ายจัดปิดโครเมียมให้ก็ดูหรูหรากันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กันชนท้ายบอกเลยไม่มีมาให้ก็เหมาะสมแล้วนะครับกับรถแต่งสไตล์นี้ แล้วพี่ต่ายรู้ได้ไงเหมาะสมก็พูดไปงั้น <laughs> ไม่แต่พี่ต่ายว่าสวยไงเขาไม่มีกันชนท้ายก็สวยไปอีกแบบ เดี๋ยววันที่2นะครับมีโอกาสเข้าสำนักงานใหญ่เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาน้องๆมารีวิวให้ดูน้องๆเซลล์น่ารักนะครับมารีวิวให้ดูเราก็ดูไปนะครับแต่เวลาซื้อรถก็มาซื้อกับพี่ต่าย <laughs> ก็จะเป็นตัวนี้ ภายในห้องโดยสารดูไหมไม่ต้องดูหรอกเนาะ เอาเปิดให้ดูนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวพี่ต่ายจะได้มาเช็ดรถก็จะเป็นแบบนี้ภายในเจ้าตัว S เครื่องก็เป็นเครื่อง 1.9 นะครับพี่ต่ายเคยถ่ายให้ดูละ เบาะเขาก็จะเป็นเบาะผ้าแอร์หลังไม่มีให้ สติกเกอร์พี่ต่ายยังไม่ได้ติดนะมีให้คันนี้น้องขอมา แต่ปกติไม่ขอก็ติดอยู่แล้ว <laughs> ก็จะเป็นตัวนี้ ช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าสำหรับใครที่ดาวอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยากใช้เงินดาวเริ่มต้น 10% ในเงื่อนไขค่อนข้างจะง่ายขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีเงิน 10% ของรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณสัก 70,000 อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวพี่ต่ายให้ไฟแนนซ์จัดให้นะครับเขาส่งกระซิบมาแล้วว่าถ้า 10% สู้สู้สู้ ไม่รู้จะสู้จริงไหมมีใครมาลองสักคนสองคนไหมพอเมื่อวานรับจองลูกค้าที่ติดตามทางช่องคุณต่ายอยู่ไหม <laughs> คุณต่ายเข้าห้องน้ำ <laughs> เขาต้องตะโกนเรียกอ่ะก็มี FC หลายๆท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมพี่ต่ายเนาะแล้วก็ เข้ามาดูรถเข้ามาจองรถเมื่อวานพี่ต่ายก็จอง2คันนะ FC ที่ติดตามทางช่องนะครับก็อยู่หน้าโพก็อยู่ลำปลายมาศเป็นตัว X Series ทั้งคู่บอกเลย คันหนึ่งเป็นตัว4ประตูเตี้ยคันหนึ่งเป็นตัว4ประตูสูง ตัว S สีบอลเงินพี่ต่ายว่าเขาสวยมากๆนะครับมีความหรูหราแล้วก็สีบอลเงินนี่เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าบุคลิกของเขาเนี่ยหนักเอาเบาสู้ อ้าวใครหนักเอาเบาสู้ก็สีบอลเงิน <laughs> เฮ้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวขอเช็ดรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเจ้าตัวสปีดดำขึ้นมาโชว์เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามพี่ต่ายทางช่อง Isuzu by ต่ายแล้วก็ มันจะมีอีกช่องหนึ่งช่องกระต่ายสายฮากับอัมดาสายชิวอันนั้นจะเป็นการลงกิ๊กก๊อกก็คือเราสามารถตามไปดูได้นะครับลงอะไรที่เป็นการไร้สาระแต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรลงก็เปิดช่องสำรองไว้เฉยๆแต่ไม่ได้ไปทำอะไรนะครับยังขายรถเหมือนเดิมตามไปดูได้ไปกดไลค์ให้หน่อยพอมีกำลังใจกระต่ายสายฮากับอันดาสายชิวนะครับโอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนแล้วพรุ่งนี้เราจะถูกรางวัลที่1ไปด้วยกัน <laughs> โอเคสวัสดีครับ